สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ เรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโครงงานวิทยาศาสตร์ โดยเนื้อหาในบทเรียนนี้ประกอบด้วย หนึ่ง การคิดและการเลือกหัวเรื่อง สอง หลักการตั้งชื่อโครงงาน สาม การฝึกตั้งปัญหา สี่ การวางแผนและการออกแบบ ห้า สิ่งที่ควรคำนึงถึงก่อนลงมือทำโครงงานถ้าพร้อมแล้วเริ่มเรียนกันเลยนะคะ การคิดและการเลือกหัวข้อเรื่องที่จะทำโครงงานวิทยาศาสตร์ การดำเนินการในขั้นตอนนี้เป็นการคิดหาหัวข้อเรื่องที่จะทำโครงงาน โดยสิ่งที่นำมากำหนดเป็นหัวข้อเรื่องโครงงานจะได้มาจากปัญหา คำถาม หรือความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องต่างๆของผู้เรียนเองซึ่งเป็นผลจากการที่ได้อ่าน ได้ฟัง ได้เห็น หรือได้สนทนาแล้วมีความสนใจ อยากตอบปัญหา อยากศึกษาในเรื่องนั้นๆ เรื่องที่ทำควรเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัว มีความคุ้นเคย เรื่องที่น่าสนใจ เรื่องที่ทันสมัย ใช้เวลาไม่นาน ใช้งบประมาณไม่มาก สามารถศึกษาและเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง การทดลองหรือการดำเนินการไม่ซับซ้อนเหมาะสมกับระดับความรู้ มีแหล่งข้อมูลที่จะศึกษาค้นคว้าอย่างพอเพียง และเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ ปลอดภัยทั้งผู้ทำ และผู้ที่เกี่ยวข้อง และการดำเนินงานในขั้นตอนนี้ จะทำให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ ในรายละเอียดต่างๆของเนื้อหา ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งทำให้เห็นถึงขอบข่ายของภาระงาน ที่จะดำเนินการมีความชัดเจนว่าจะทำอะไร ทำไมต้องทำ ทำแล้วต้องการให้เกิดอะไร จะทำอย่างไร ใช้ทรัพยากรอะไร ทำกับใคร จะเสนอผลอย่างไร ที่ไหน เวลาใด และเป็นการเตรียมความรู้ ความเข้าใจ ในการทำโครงงานให้มากยิ่งขึ้นหลักการตั้งชื่อโครงงานวิทยาศาสตร์ การตั้งชื่อโครงงานจะเป็นสิ่งที่ชี้ให้ผู้อื่นเข้าใจปัญหาในการทำโครงงาน วิธีการศึกษาของโครงงานโดยทั่วไป ควรมีลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชื่อเรื่องให้ตรงกับเรื่องที่ศึกษา และแสดงถึงวิธีการศึกษาให้ผู้อื่นเข้าใจ บอกได้ว่าเรื่องนั้นมีลักษณะอย่างไร เช่น การสำรวจพืชสมุนไพรในชุมชน สอง ชื่อเรื่องกระทัดรัดได้ใจความชัดเจน รัดกุม สื่อความหมายให้ผู้อื่นเข้าใจง่าย เช่น การถนอมอาหารด้วยเกลือแกง สาม เป็นเรื่องที่มีลักษณะเร้าความสนใจ อยากรู้และอยากดูผลงาน แต่ต้องไม่ทำให้ผิดเพี้ยนไปจากเนื้อเรื่องของโครงงาน เช่น ท่านวดลดการปวดเมื่อย สี่ ไม่ควรเป็นประโยคคำถาม เพราะไม่ใช่การตั้งคำถามหรือปัญหา การฝึกตั้งปัญหาสำหรับการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ การตั้งปัญหานั้นสำคัญกว่าการแก้ปัญหา เพราะการตั้งปัญหาที่ดีและชัดเจน จะทำให้ผู้ตั้งปัญหาเกิดความเข้าใจ และมองเห็นลู่ทางของการค้นหาคำตอบ เพื่อแก้ปัญหาที่ตั้งขึ้น ดังนั้นจึงต้องหมั่นฝึกการสังเกต สิ่งที่สังเกตนั้นเป็นอะไร เกิดขึ้นเมื่อไร เกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ดังนั้นคำที่ใช้ในการตั้งปัญหา เพื่อเป็นการกระตุ้นให้หาคำตอบ จึงมักลงท้ายข้อความว่า จริงหรือไม่ ซึ่งถ้าต้องการคำตอบว่าจริงหรือไม่ ก็ต้องทำการทดลอง หรือไปศึกษาค้นคว้า หรือพิสูจน์หาข้อเท็จจริงต่อไป การวางแผนและการออกแบบการทดลอง หนึ่ง ความสำคัญและประโยชน์ของการวางแผน ลดความไม่แน่นอนและปัญหาความยุ่งยากที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ทำให้การดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ทำให้เกิดการยอมรับแนวคิดใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ การสืบเสาะหาความรู้ใหม่ ลดการสูญเปล่าทั้งเวลา งบประมาณ เอกสาร วัสดุอุปกรณ์และกำลังคน เกิดความชัดเจนในการดำเนินงาน สามารถเลือกแนวทางที่ดีที่สุดได้ เกิดการประสานงานที่ดี เนื่องจากสมาชิกในกลุ่มรู้หน้าที่และแผนการดำเนินงาน ช่วยเป็นแรงจูงใจให้มีการแข่งขัน เช่น การส่งโครงงานเข้าประกวดกับหน่วยงานอื่นๆ สอง ขั้นตอนการวางแผนและการออกแบบการทดลอง สองจุดหนึ่ง ผู้ทำโครงงานสามารถวางแผนหรือออกแบบการทดลองในเรื่องที่จะทำโครงงานได้อย่างชัดเจนและรอบคอบ จะต้องคำนึงถึงสิ่งต่างๆต่อไปนี้ ปัญหาของหัวเรื่องที่จะทำโครงงาน จุดมุ่งหมายของโครงงาน สมมุติฐาน การกำหนดตัวแปร ถ้ามี วิธีดำเนินการทดลอง หรือดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูล วัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องใช้และงบประมาณ สิ่งที่ต้องสังเกตและวิธีการวัดผล ประเมินผล วิธีการนำเสนอข้อมูล ระยะเวลาที่ต้องใช้ แหล่งข้อมูล แหล่งศึกษาค้นคว้า ระบบการทำงาน ทีมงาน สองจุดสอง ทำการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตัดสินใจเลือกโครงงาน ในการทำโครงงานนั้น สามารถทำได้ทั้งเป็นรายบุคคลและเป็นกลุ่ม ซึ่งแล้วแต่นักเรียนและครูผู้สอน จะร่วมกันพิจารณาบริบทที่เกี่ยวข้อง ในกรณีที่มีโครงงานหลายโครงงานให้เลือก นักเรียนจะต้องตัดสินใจเลือกทำโครงงานเพียงโครงงานเดียว ซึ่งในการเลือกนั้น นักเรียนต้องทำตารางวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจที่จะเลือกโครงงาน โดยให้คะแนนตามรายการในช่องของแต่ละโครงการดังนี้ มากที่สุดเท่ากับ สี่ มากเท่ากับ สาม ปานกลางเท่ากับ สอง น้อยเท่ากับ หนึ่ง จากนั้นนำคะแนนของแต่ละโครงงานที่ได้มาเปรียบเทียบกัน โครงงานที่ได้คะแนนมากที่สุด เป็นโครงงานที่ควรพิจารณาเลือกทำได้ชัดเจนขึ้น สิ่งที่ควรคำนึงถึงก่อนลงมือทำโครงงานวิทยาศาสตร์ หนึ่ง กำหนดและเตรียมวัสดุอุปกรณ์ และสถานที่ให้พร้อมก่อนลงมือทำ สอง มีสมุดสำหรับบันทึกกิจกรรมประจำวันว่าได้ทำอะไรไป ได้ผลอย่างไร มีปัญหาและข้อคิดเห็นอย่างไร สาม ทำการทดลองหรือทำการศึกษาค้นคว้าด้วยความละเอียดรอบคอบ และวางแผนบันทึกข้อมูลให้เป็นระเบียบครบถ้วน สี่ คำนึงถึงความปลอดภัย ประหยัด และก่อให้เกิดประโยชน์ นำมาใช้ได้จริง ห้า พยายามทำตามแผนงานที่วางไว้ หก ควรทดลองซ้ำ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ หรือหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆอย่างหลากหลาย เจ็ด ควรแบ่งงานเป็นส่วนย่อยๆ และทำแต่ละส่วนให้เสร็จก่อนทำส่วนอื่นๆต่อไป แปด ควรทำงานหลักให้เสร็จก่อนจึงทำส่วนประกอบอื่นๆ เก้า ไม่ควรทำต่อเนื่องนานๆจนเมื่อยล้า จะมีผลต่อความเบื่อหน่าย หรือขาดความระมัดระวัง สิบ ถ้าเป็นโครงงานประดิษฐ์ ควรคำนึงถึงความแข็งแรงทนทาน มีขนาดที่เหมาะสม